สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแดงทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
วันนี้เป็นประเด็นร้อนของฟุตบอล premierleague ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลครับ โอ้โห เส้นทางในการลุ้นแชมป์นี่ เรียกได้ว่ายากเข้าไปขั้นหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเสมอเป็นนัดที่ 3 ในเกมลีกนะครับ
ใช่เลย
แล้วก็มีความพ่ายแพ้แบบย่อยยับของท็อตแนมฮอสเปอร์นะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหมีความหวังในการลุ้นจบ top four มากขึ้นกว่าเก่าด้วย
รวมไปถึง FA ครับได้คู่ชิงชนะเลิศแล้ว
ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดการไล่เรียงกันไปนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ
วันนี้ขอคำว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นัดชิงนะจ๊ะ
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นัดชิงนะจ๊ะ
ยาวด้วย
นับวันยิ่งยาว
ครับผม
อนาคตอาจจะเป็น10วิ
นี่นะแล้วก็อย่าลืม K-Bank ครับ จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ โหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับ สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอป โดยไม่มีค่าธรรมเนียมครับ
ขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next ด้วยนะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดเลยนะครับมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันชุดสติกเกอร์ GL Next Edition แต่งแผงคอนโซลแผงประตูลาย Kevlar จอทัชสกรีน7นิ้วเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่เจอกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th ได้เลยครับ
ครับผมอ่ะเริ่มต้นกันที่สเปอร์ก่อน โอ้โห เรียกได้ว่าความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลนี่ย่อยยับเลยทีเดียวนะครับ สื่อก็ตั้งหัวเลยนะคำถามคือสเปอร์เนี่ยจะยังแย่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเขาบอกว่าทางรัฐของ UK เนี่ยทำการทดสอบระบบแจ้งฉุกเฉินให้กับประชาชน แต่สิ่งที่วิกฤตกว่าเนี่ยเขาบอกนะนี่คือเปรียบเทียบกับนี่เลยนะเรื่องของชีวิตคุณภาพชีวิตเลยนะนั่นคือคุณภาพและผลงานของท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมที่โดนนิวคาสเซิลถล่มแบบย่อยยับนะครับ1-6 21 นาทีแรกโดนยิงไป 5 ลูก
เขาเปรียบเปยได้แบบเห็นภาพอ่ะคือแบบยิ่งใหญ่กว่าเรื่องรัฐบาลอีกนะ
คือนี่มันคือฉุกเฉินกว่าชีวิตประชาชนอีก
เออ
นะครับนั่นคือฟอร์มที่ย่ำแย่ของสเปอร์คือโหหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลยก่อนเกมนี้สเปอร์รู้ดีว่าอันดับ 4 อันดับ 5 นะได้โควต้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยเริ่มสั่นคลอน เริ่มไม่แน่นอน มีปัญหาทั้งในแล้วก็นอกสนามเต็มไปหมดเลยนะครับ เรื่องโค้ชเนี่ยก็ต้องใช้เป็นโค้ชชั่วคราวนะหรือแม้กระทั่งผอ.กีฬาเองเนี่ยปาราติชีก็ลาออกไป เรื่องของการขายสโมสรก็ยังคาราคาซังอยู่อนาคตของนักเตะสตาร์อย่างแฮร์รี่เคนก็ยังมีเครื่องหมายคำถามแย่จริงๆนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการแย่แบบต่อเนื่องด้วยเพราะว่านัดก่อนเนี่ยโดนบอร์นมัธสอยมาคาบ้าน
ครับ
ขาบ้านนะ
2-3 และนัดนี้มาโดนนิวคาสเซิลอีก 1-6 สเปอร์เนี่ยมีโปรแกรมเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับในวันพฤหัสบดีแล้วเดี๋ยวต่อด้วยการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์สุดสัปดาห์หน้า
อืม
อาจจะเจอกับช่วงเวลาเลวร้ายเนี่ยอย่างต่อเนื่อง กับสถานการณ์ในเวลานี้นะอย่าว่าแต่มองไปถึง top four เลยครับโอกาสที่จะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลยไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย มันยังมองข้ามไม่ได้นะเพราะว่าทีมที่ไล่จี้มาอย่างลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าไบรตันเนี่ยคะแนนแบบจ่อลดต้นคอมาแล้ว
อืม ครับผม
แต่แย่จริงๆ เกมรับเนี่ยแย่มากนะแต่ว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเพราะว่าเกมนี้ทางสเตลลินี่เขาปรับไปเล่นหลัง4 แล้วก็เอาทางเปริสิตเนี่ยไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่โดนวิจารณ์อยู่เหมือนกัน
อืม แบ็กซ้าย แต่เอาจริงๆ formation ผมเฉยๆเพราะตอนเล่นหลังสามแล้วตันๆคนก็บ่นทำไมไม่เล่นหลังสี่บ้าง
อืม
ไอ้เรื่อง formation ผมเฉยๆมากผมว่าปัญหาหลักๆคือ จริงๆสเปอร์มันเกิดขึ้นรุมเร้าใช้คำนี้ไหมมันมาจากทุกภาคส่วนแล้วพอมาจากทุกภาคส่วนเนี่ย มันส่งผลต่อสมาธินักเตะในสนามการที่แบบ21นาทีคุณปล่อยให้โดนยิง5ลูกเนี่ย มันไม่ปกติแล้ว
ครับผม
ในทางกลับกันนิวคาสเซิลอาจจะมีช่วงฟอร์มตกก็มีเหมือนกันนะช่วงที่แบบเสมออย่างเดียวเลยแล้วก็ยิงไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่ค่อยเสียช่วงหนึ่งหลุดไปคนเริ่มคิดว่าเฮ้ยจะเริ่มแผ่วหรือเปล่าแต่นิวคาสเซิลปีนี้เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่นมันเป็นแค่คุณภาพของเขาที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่พอปัญหามันไม่รุมเร้าเหมือนของสเปอร์เนี่ยเขากลับเข้าสู่ร่องกับรอยค่อนข้างเร็วกลายเป็นตอนนี้โอกาสติด top four ของนิวคาสเซิลจัดว่าสูงทีเดียวนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อดูจากสิ่งที่บทวิเคราะห์บอกหลังนี้ให้จับตานะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีทีมที่ตามสเปอร์มาแบบลดต้นคอแอสตันวิลล่าไบรตัน
อืม
ลิเวอร์พูลพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิด เนี่ยวันพฤหัสบดีนี้เกมกลางสัปดาห์ถ้าสมมติยังเป็นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังวุ่นวายขนาดนี้แพ้แมนยูสุดสัปดาห์ไปแพ้ลิเวอร์พูลต่ออีก
โอ้โห
ไม่แน่นะตารางคะแนนภายใน1สัปดาห์หลังจากนี้สเปอร์อาจจะถอยมาที่ 7ที่8แบบอย่างที่แฟนสเปอร์ไม่คาดคิดเลยก็ได้
อาจจะถอยรูดลงมาเลย
อืม
ครับผมน่าเป็นห่วงนะตอนนี้
นะครับ นะมาดูประเด็นที่2ของลิเวอร์พูลครับนะสื่อชี้นำไปที่เรื่องราวของดิโอโกโชต้าเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
คืนฟอร์มสักทีนะครับหลังจากก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วว่าโชต้าโอ้โหไม่ยิงมาเป็นปี ไม่น่าเชื่อในทุกรายการเลยนะไม่ยิงมาเป็นปีอาจจะเพราะว่าการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามผสมปนเปบวกกับฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับแต่พอมายิงได้ตั้งแต่เกมที่แล้วยิงใส่ลีดไป2ลูกช่วยทีมชนะ 6-1 มานัดนี้ที่แอนฟิลด์มีส่วน ช่วยยิงอีก2ลูกทำให้ทีมเอาชนะฟอเรสต์ 3-2 เท่ากับว่าระยะเวลา6วัน ช่องว่าง6วันยิงไป4ประตูด้วยกันนะครับคล็อปไว้วางใจให้กับโชต้านะครับออกสตาร์ทตัวจริงหลายนัดติดต่อกันตั้งแต่ตอนที่ยังยิงไม่ได้จนมาระเบิดฟอร์มในตอนนี้ทำให้เรานึกถึงฟอร์มโหดๆในช่วงปี
อืม
2020-21 ที่เขายิงได้ต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเขาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่เรื่อยๆแต่ตอนนี้กลับมาฟิตแล้วแล้วคืนฟอร์มทันคืนฟอร์มได้ถูกช่วงเวลาในระหว่างที่ลิเวอร์พูลยังมีความหวังอันน้อยนิดในการลุ้น top four รวมไปถึงในรายการอื่นๆอย่างเช่นยูโรปาลีกอันเนี้ยกลับมาถูกช่วงเวลามากๆนะครับก็โชต้าอันนี้เสริมให้นิดนึง แกพูดกับสื่อไว้เลยนะว่าแกนึกถึงคำพูดโรนัลโด
อืม
ที่โรนัลโดเคยพูดเอาไว้ โรนัลโดเคยบอกไว้ว่าไอการยิงประตูเนี่ยมีตำนานเคยกล่าวไว้ว่า มันเหมือนกับซอสมะเขือเทศ
อืม
ที่ตอนแรกถ้าเราจะเค้นจะบีบมันยังไงช่วงไม่มั่นใจอะนะ
ออกยากหน่อย
มันยิงไงก็ไม่เข้ามันเป็นอย่างนั้นนะนักฟุตบอลอะแต่ถ้าเกิดลูกแรกมาเปรียบเสมือนมันพรวดออกมา
อ่ะ อืม
จากขวดซอสมะเขือเทศอะมันจะไหล
แล้วมันจะออกมา
ทะลัก
พอหลังจากยิงเกมเกาหลีพอโชต้ายิงได้ละแล้วมายิงเกมนี้ต่อมันเหมือนสิ่งที่โชต้าพูดอะถูกต้องนะ
อืม อืม
ว่าสิ่งที่โรนัลโดพูดอะใช่มันความมั่นใจมานะ
เริ่มมาแล้ว อืม อืม
แต่นัดนี้เอาจริงๆฟอเรสต์เขาก็สู้น่าดูนะ
สู้ดี
เรียกว่ายิ่งจังหวะลูกทุ่มเนี่ยอันตรายทุกดอกจริงๆ
มีคนบางคนเขาแบบขยี้ตานี่สโต๊กซิตี้หรือเปล่าวะเนี่ย
คือแบบ
ทุกครั้งที่ทุ่มแม่งน่ากลัวมาก
ลูกทุ่มเหมือนลูกโทษ
ทุ่มแล้วแบบจะเอาหัวโหม่งต่อบนในอากาศ 3-4 ทีติดแล้วก็จะแบบลิเวอร์พูลจะเล่นบอลจังหวะ2ไม่ได้โอ้โหน่ากลัวมาก
ครับ นะไปดูอาร์เซนอลกันหน่อยครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มตกจริงๆนะช่วงนี้นะเสมอมา3นัดรวดนะครับแล้วก็ทิศทางตอนนี้ลมมันเริ่มเปลี่ยนไปทางแมนซิตี้มากขึ้นเรื่อยๆก่อนเกมเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันหลายฝ่ายก็จับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านั้นเสมอมา2นัดคือเสมอเวสต์แฮมแล้วก็เสมอลิเวอร์พูล
อืม
แล้วนัดนี้เล่นบ้านตัวเองเอมิเรตสเตเดียมเจอเซาท์แฮมป์ตันมันถึงเวลาที่ต้องชนะแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็เป็นบททดสอบเรื่องสภาพจิตใจด้วยแต่กลายเป็นว่าออกสตาร์ทได้ไม่ดีเลยครับแอรอนแรมสเดลไปพลาดจ่ายโดนทางคาร์ลอสอัลคาราสเนี่ยฉกไปแล้วก็ยิงนำอาร์เซนอลตั้งแต่30วินาทีแรก สื่อบอกว่านี่คือแรงกดดันจริงๆ
อืม
แล้วก็นาที14มาโดนทีโอวอลคอตยิงทีมเก่านะครับ 2-0 อีกมีช่วงหนึ่งไล่มาเป็น 1-2 แล้วก็มาโดนเซาท์แฮมป์ตันหนีเป็น 3-1 ช่วงท้ายเกมตามมาตีเสมอจนได้ 3-3 แบบน่าชื่นชมนะแต่น่าเสียดายที่ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 7-8 นาทีเนี่ยยิงชนะไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าทำแต้มหล่น2แต้มในบ้านตัวเองแบบที่ไม่ควรจะเป็นสื่อบอกว่านี่แทบจะเป็นการมอบของขวัญให้กับซิตี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธนี้จะเจอกันเองอาร์เซนอลจะไปเล่นกับซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมก่อนเกมเนี่ยอาร์เซนอลนำ5แต้มก็จริงแต่แข่งมากกว่า2นัดนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดซิตี้เกมตกค้างเนี่ย คือสมมติเจอกันเองเสมออะสมมตินะ แต่ถ้าเกมตกค้างซิตี้เขาชนะหมดเนี่ย เขาแซงนะ เจมี่คาราเกอร์บอกเลยว่าโจทย์นะของอาร์เซนอลเนี่ยอย่างแรกคือ
โอ้
อย่างน้อยต้องไม่แพ้ไว้ก่อน แต่ถ้าเกมรับยังพลาดแบบในช่วง 3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเปรียบเสมือน เอติฮัดเป็นเหมือนสวงสวรรค์ของเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์ตอนเจอกับอาร์เซนอลเลยก็ว่าได้
ครับคือ3แต้มที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าตี3นัดที่ผ่านมาเท่ากับว่าแต้มหล่นไปทั้งหมด6แต้ม
6 แต้ม
เสมอ3นัด
อืม
นะคือ อาร์เซนอลผมว่าเขาทำดีที่สุด
ครับ
แต่ว่า ก็ยังดีไม่พอนะเพราะว่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยโดนนำไปก่อน
อืมอืม
อืม
2ลูก
อืม
กลับมาเสมอได้เกมนี้ก็เหมือนกันโดนนำไปอีก 3-1
ครับ
แล้วก็กลับมาตีเสมอได้
อืมฮึ
ในช่วงท้ายคือพยายามอย่างสุดความสามารถและ ถ้าเกิดว่าเป็นอาร์เซนอลในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ผมว่าเกมกับลิเวอร์พูลมีโอกาสแพ้ เกมกับเซาแธมป์ตันมีโอกาสแพ้
อืม
แต่ได้ยังมันยังมีแรงฮึดนะเรื่องของการคว้าแชมป์แต่มันก็ทำให้สถานการณ์ของตัวเองยากทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าชะตาทุกอย่างตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในมือตัวเองละมันหลุดลอยไปอยู่กับแมนซิตี้แล้ว ยากขึ้นกว่าอีกขั้นหนึ่งอีก
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่แค่วัดกันโดนกันเองแล้วมันวัดกันที่การเจอกับทีมอื่นๆหลังจากนี้ด้วย
ครับ อืม
ซิตี้ดูจะมีความคือแต้มมาตามหลังก็จริงแต่ในเชิงโมเมนตัมเนี่ยแอบเสีย
อืม
อืม
เปรียบเล็กๆก็ล่ะ
แต่พูดถึงแฟนอาร์เซนอลเองตอนเนี้ยอย่างที่บอกนะเริ่มเสียเปรียบเล็กๆ
อืม
แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในมือของอาร์เซนอลเองเหมือนกัน อยู่ในมือของแมนซิตี้เองด้วยแล้วก็อยู่ในมือของอาร์เซนอลเองด้วยเพราะว่ามันยังแค่แต้มเดียวแต่มันจะไปตัดสินจริงๆเนาะอย่างที่เราบอกว่ากลางสัปดาห์นี้
อืม
อืม
ถ้าเกิด สมมติอาร์เซนอลสามารถชนะได้มันก็เกมพลิกไปอีกแบบนึงเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะ
หรือเอาจริงๆต่อให้มีผลแพ้ชนะกันน่ะ
อืม
มันก็ยังไม่ได้ตัดสินแบบ 100% นะเพราะโปรแกรมหลังจากนั้นก็ยังต้องวัดกันอยู่ว่าใครจะคงเส้นคงวากว่า
อืม ใช่นะแต่ว่าน่าดูมากๆกลางสัปดาห์นี้
ครับผม
ผมว่ามันเป็นแมตช์แห่งซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ส่วนข้อต่อมา
มาดูฝั่งของแมนซิตี้นะอันนี้เป็นเตะ ถ้วย FA ครับ
ใช่
นะครับก็ สบายๆนะต้องใช้คำนี้เพราะว่ารูปเกมสกอร์คือเหนือกว่าทุกอย่าง
ครับผม
ถูกต้อง
ครับผม
นะครับชนะเชฟฟิลด์3-0 นะก็ถือว่าทำให้เส้นทางในการลุ้น3แชมป์นี่
อืม
อืม
ตามมือมาเลสเลยอันนี้ไม่ใช่ 3-0 นะ3แชมป์
แต่ว่าในเกมเขาก็ยิง3เหมือนกัน3ลูก
ใช่ยิง3ลูกนะแต่ชูเลข3 นะก็สื่อก็เอาไปตีแบบเป็นแบบเหมือนกับเชิงสัญลักษณ์เป็นมีมเอาไปเล่นนะครับว่านี่แหละนะลุ้น3แชมป์อยู่ก็กำราบบาเยิร์นมิวนิกนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะไปเจอกับศึกใหญ่อย่างเรอัลมาดริด
<laughs> เป็นมีม อืม
premierleague ก็บอกไปแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ชะตาอยู่ในมือแมนซิตี้และถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้หลังจากนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์ FA ครับเข้ารอบชิงชนะเลิศกับไปเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าไม่ง่าย
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าดูจากคุณภาพซิตี้ก็ดูจะเป็นต่อฝั่งแมนยู
ครับผม
ครับ
เกมนี้เนี่ยโอ้โหมีการพักแล้วนะนี่คือ rotation แล้วนะ ออเตกาโกเมสฮูเลียนอาวาเลสวอลเกอร์พวกนี้ผสมกับเซตตัวจริง
ใช่ครับ
แต่ออกมาก็ยังโหดเหี้ยมนะครับชนะไป 3-0 ไม่ปล่อยให้มีข้อผิดพลาดมาเลสแฮตทริกครับแล้วก็เป็นการเดินหน้าสู่การเข้าชิงแล้วก็ทำให้พวกเขาลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้า3แชมป์นั่นเอง
3แชมป์ได้ไม่ได้มันก็คืออยู่กับตัวซิตี้เองนะตอนนี้นะ
ครับผม
ครับผม
อ่ะปิดท้าย
ปิดท้ายแมนยูอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าชิงแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกับแมนซิตี้นะครับแน่นอนโอ้โหกว่าจะผ่านได้ผมว่าแมนยูค่อนข้างเลือดตาจะกระเด็นเหมือนกันกับการเจอกับไบรตันนะครับก่อนเกมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ สื่อหลายสำนักผู้สันทัดกรณี หรือจะเป็นราคาจากร้านพนันถูกกฎหมายต่างประเทศ เอียงไปทางไบรตันตั้งแต่ก่อนเกม
อืม
มันมีไม่บ่อยนะที่แบบไบรตันจะมาแบบว่าดูเป็นต่อในสายตาของหลายฝ่ายซึ่งฟอร์มที่ออกมา ก็ค่อนข้างเป็นแบบนั้นแหละฮะว่าทางไบรตันดีกว่านิดๆนะแต่มันไม่แปลกครับเพราะว่าแมนยูเองมีทั้งเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บเรื่องของการอ่อนล้าแล้วก็แบบเพิ่งแพ้ ในศึกยูโรปาลีกมานะครับ0-3มันก็ทำให้แบบหลายฝ่ายมองแบบนั้นนะแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นรองเยอะก็ยังสู้ได้อย่างสูสีจนโอ้โหไปดวลกันในช่วงดวลจุดโทษแล้วนิ่งกว่าชนะไปได้7-6นัดหน้าเจอกับแมนซิตี้นี่มันแบบ มันอำมหิตมาก
ก็สมก็เป็นรอบชิงอ่ะ
แต่สมก็เป็นรอบชิงจริงๆ
ใช่คือซิตี้เป็นต่อในมุมของฟอร์มในมุมของศักยภาพแต่เอาจริงบอลถ้วยทุกอย่างเกิดขึ้นได้
นัดชิง
นัดชิงอ่ะนัดเดียวทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นแมนยูใครจะไปรู้มีฮึดยิงแมนซิตี้ได้คือมันเกิดขึ้นได้หมด
ใช่ แล้วนั่นแปลว่าแมนยูปีนี้ ถ้านับในเวมบลีย์พวกเขาทำได้ดี
อืม
ถูกป่ะรอบรองอันนี้รวมไปถึงรอบชิงตั้งแต่เกมฟุตบอลลีกครับที่เจอกับนิวคาสเซิลพวกเขาก็แบบสามารถเอาตัวรอดจากความกดดันในสถานการณ์นัดชิงอย่างนี้ได้
อืม อืม
ดังนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นการต่อสู้กันที่สนุกนะ
สนุกสนุก
ก็ตอนเจอกันในลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูก็ชนะได้นะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็มองข้ามไม่ได้ซิตี้เป็นต่อแต่ มันไม่ได้ต่อแบบ 80-20 อ่ะ
อืม
ว่าสัก 60-40 แมนยูก็มีลุ้นเหมือนกัน
40 ก็มีลุ้นของ
ครับ
อืม
แมนยูเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะโอเคนะนี่คือประเด็นร้อนของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ขยับเข้าใกล้การจบซีซั่นเข้าไปทุกขณะแล้ว
อืม
นะเหลือแค่2เดือนเศษๆเท่านั้นนะครับซีซั่นไม่ถึงด้วยประมาณแบบเดือนกว่าๆนะครับก็จะปิดรู้ผลแล้วนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูต่อนะยังไม่ได้แบบได้ข้อสรุปแบบที่มันชัดเจน
ไม่ถึงด้วยนะไม่ถึงไม่ถึง อืม นี่ ทีมผมเนี่ย <laughs> ได้ข้อสรุปแล้วจบแล้ว
หมายถึงแบบ top four หมายถึงแบบตกชั้นนะอย่างลิเวอร์พูลเองก็ยังอย่าเพิ่งถอดใจยังมีลุ้นแบบลึกๆได้อยู่นะครับติดตามได้นะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนจากกันครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็
ครับ ครับ
KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจครับ
ครับขอบคุณรถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดด้วยนะครับมีแต่งแผงคอนโซลแผงประตูลาย Kevlar จอทัชสกรีน7นิ้วต่อสมาร์ทโฟนได้ เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th ครับ
ครับผมโอเคนะครับ แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วย วันนี้เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ